มาดูการสร้าง connection นะครับ ระหว่างโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ เป็นเสาเหล็ก H-beam แล้วก็ คานเหล็ก H-beam นะครับ โดยเชื่อมต่อด้าน flange นะครับ ด้านเรียบนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือคอนเซปต์ของเขาก็คือ จะมีเพจอยู่ตัวหนึ่ง เชื่อมต่อกับคานนะครับ โดยใช้โบลต์ยึด แล้วก็ฝั่งที่เป็นเสาก็จะเป็นการเชื่อมนะครับ detail ก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเขียนนะครับ วิธีการสร้าง connection ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง คาน ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เราสร้างใหม่ให้ดูนะครับ ตอนนี้คานกับเสาตัวนี้ยังไม่มีตัว connection นะครับ ทีนี้เวลาเราจะสร้างให้เรามาที่คำสั่งมาแถวว่าแถบของ structure นะครับ แล้วก็มาที่ตัว ลูกศรข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ผมจะอธิบายว่าให้เลือกใช้ ตัว connection ที่เป็นชื่อคำว่า shear plate ตัวนี้นะครับ คือก่อนที่มันจะมาอยู่ฝั่งนี้มันเคยอยู่ฝั่งซ้ายมาก่อน แล้วผมเลือก add เข้ามามันเลยมาอยู่ที่ฝั่งขวานะครับ ซึ่งผมไม่ขอวนกลับไปนะครับ เพราะว่ามันมีการตั้งค่าไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสร้าง connection ตามรูปที่ผมให้ดูนะครับ กดโอเคนะครับ เวลาใช้คำสั่งนะครับ ให้คลิกที่ connection ตัวนี้นะครับ แล้วเลือกเป็น shear plate นะครับ แต่ว่าผมได้ duplicate type หนึ่งขึ้นมา เป็นคำว่า shear plate แล้วก็ beam to column นะครับ ผมก็ติ๊กตัวนี้แล้วผมก็มาคลิก object ก็คือตัวคาน แล้วก็ตัวเสานะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เรียบร้อยครับ ค่าต่างๆที่เราตั้งไว้ก็จะมาตามนี้ครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ว่าสมมุติว่า ผมมันเป็นค่าเริ่มต้นที่มันยังไม่ได้มีการตั้งค่ามันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ ผมลองเปลี่ยนมาเป็นตัวที่มากับโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เราก็แค่กดเข้าไปในตัว edit type นะครับ แล้วก็มาดูที่ 3D นะครับ มันจะมีวิวให้เราดูนะครับ เป็นเหมือนรีวิวนะครับ แล้วกดเข้ามา edit นะครับ อันนี้ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ไปเล่นดูนะครับ ตำแหน่ง bolt ตำแหน่ง beam stiffener column แล้วก็ระยะของเพจแนวตั้งแนวนอนนะครับ พอปรับแล้วนะครับก็จะเป็นตามรูปที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมันทำได้ง่ายมากครับ ลองไปเล่นดูนะครับ วิธีสร้าง connection ระหว่าง beam กับเสานะครับ beam column นะครับ โครงสร้างเหล็กนะครับ